สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ สมชายแล้วก็อ้อยจากช่องรีวิวที่ดิน Run Property รีวิวที่ดินขอนแก่นนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านพระบาทนะครับ หมู่2นะฮะอยู่ในเขตอำเภออุบลรัตน์นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะฮะสวยๆเลยอยู่ในเขตเทศบาลนะฮะ อยู่ใกล้ๆกับสถานีตำรวจนะฮะอุบลรัตน์หน้าโรงพยาบาลอุบลรัตน์เลยนะครับไม่ไกลเลยแปลงนี้นะฮะเป็นเขตชุมชนครับผู้คนอาศัยอยู่ค่อนข้างหนาแน่นเลยนะฮะ ใกล้ตลาดนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับโฉนดครุฑแดงเนื้อที่208 ตารางวานะครับ เข้าออกได้2ทางสะดวกสะดวกนะครับ ที่ดินนะครับที่จะพาดูวันนี้นะครับเริ่มจากตรงนี้นะฮะเขตรั้วเสา นะฮะตรงนี้นะ รั้วของเพื่อนบ้านนะครับตรงไปเลยครับ นู่นไปหาเสาไฟฟ้าตรงนั้นนะครับ นี่นะฮะยาวมาจดของเพื่อนบ้านตรงนี้นะครับ หน้ากว้างประมาณ 23 เมตรนะครับฝั่งซ้ายมือนะฮะถ้าหันหน้าเข้าหาแปลงจะลึกเข้าไปประมาณ33 เมตรนะครับแล้วก็ฝั่งขวามือนะครับ จะลึกเข้าไปประมาณ32 เมตรนะฮะท้ายแปลงก็จะกว้างประมาณ30 เมตรนะฮะลักษณะที่ดิน จะเป็น slope ต่ำจากถนนนะครับลึกลงไปลาดไปหาท้ายแปลงนะครับ ตรงนี้ต้องถมเพิ่มนะครับ ถมเพิ่มอีกประมาณสัก 50-60 เซนนะครับ ลักษณะที่ดินตอนนี้ก็ ปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยไว้นะฮะ เป็นป่าหญ้านะฮะมีต้นกล้วยมีต้นมะม่วงต้นลำไยนะครับ กอไผ่นะ ต้นขี้เหล็กนะครับ เพื่อนบ้านจะอยู่ทางซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ส่วนของท้ายแปลงนะครับ จะมีต้นมะค่าใหญ่อยู่หนึ่งต้นนะครับตรงนี้เจ้าของจะเอาออกให้นะครับ ว่าอยู่ในเขตตรงขอบรั้วพอดีนะฮะสามารถสร้างบ้านอาศัยอยู่ได้หนึ่งหลังสวยๆนะครับหรือจะทำหอพักนะฮะให้ คนเช่าก็ได้นะครับ ว่าอยู่ใกล้สถานีตำรวจนะครับห่างไป100 กว่าเมตรนะครับโรงพยาบาลก็ห่างไปอีกประมาณ 200-300 เมตรนะครับ อุบลรัตน์เป็นอำเภอที่น่าอยู่นะครับอากาศดีนะครับมีภูเขามีแหล่งท่องเที่ยวนะครับคาเฟ่เยอะแยะเลยครับที่อำเภออุบลรัตน์ นะ เดี๋ยวคุณอ้อยจะบินถ่ายภาพมุมสูงนะครับภาพโดรนให้ดูนะครับ นี่นะฮะมีรางระบายน้ำอยู่ฝั่งเดียวกับที่ดินเลยครับไฟฟ้าประปาผ่านเรียบร้อยนะครับ สุดซอยตรงนู้นนะครับจะเป็นสถานีตำรวจภูธรอำเภออุบลรัตน์นะครับห่างไปประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ เนี่ยแล้วก็สามารถออกอีกทางหนึ่งได้ด้วยครับ ทางนี้ นะครับ เนี่ยนะครับ วิ่งตรงไปสุดซอยถ้าเลี้ยวซ้ายก็สามารถออกตลาดออกหน้าโรงพยาบาลได้เลยครับ เป็นโฉนดครุฑแดงใบเดียวนะครับเนื้อที่208 ตารางวานะครับห่างจากถนนเส้นหลักนะครับเส้น2109 ประมาณ400 เมตรนะครับถนนเส้น2109คือถนนเส้นที่วิ่งจาก ถนนมิตรภาพมาเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ อำเภออุบลรัตน์เป็นอำเภอขนาดเล็กนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดขอนแก่นนะฮะ เป็นเมืองที่กำลังเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับสถานที่ท่องเที่ยวก็คือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับมีคาเฟ่นะฮะใกล้สกายวอล์กสามารถทะลุออกไปอำเภอโนนสังได้ครับ ถนนหน้าแปลงเป็นถนนคอนกรีตนะครับกว้างประมาณสัก4 เมตรนะครับรถสวนกันนี่ต้องแอบๆนะครับตรงนี้นะเป็นเขตในชุมชนนะครับ ฝั่งหน้าแปลงที่ดินนะครับจะมีรางระบายน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับไฟฟ้าประปาถนนคอนกรีตมีครบนะครับ ปากซอยจะมีเซเว่นด้วยนะครับนะ อยู่ห่างตลาดประมาณสัก3 หรือ 400 เมตรเท่านั้นเองครับ เดินทางสะดวกนะครับ เป็นที่ที่เหมาะสำหรับจะทำเป็นบ้านพักอยู่อาศัย นะ เพราะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมีมากมายเลย ใกล้เขื่อนอุบลรัตน์มากครับห่างเขื่อนอุบลรัตน์นะครับประมาณ 2-3 กิโลนะครับไม่เกินนี้นะ ตรงนี้ที่เรามองเห็นจะเป็น โรงพยาบาลเขื่อนอุบลรัตน์นะครับห่างจากตรงนี้ประมาณแค่300 เมตรเองนะครับ ถัดเข้าไปตรงนี้จะเป็นวัดพระบาทภูพานคำนะครับตรงนี้จะเป็น สนามนะครับเป็นสวนสาธารณะเทศบาลอุบลรัตน์นะครับปากซอยนะครับ สุขาภิบาล2นะฮะจะมีอเมซอนอยู่ปากทางเลยนะครับใครที่เป็นคอกาแฟนะครับ นี่นะครับอเมซอนใหม่ๆเลยนะฮะเข้าไปในซอยนี้นะครับตรงเข้าไปไม่ถึง100 เมตรนะครับเลี้ยวขวามือนะครับก็จะไปถึงที่ดินนะครับหรือถ้าเราอยากไปตลาดสดนะครับไปจ่ายกับข้าวนะไปซื้ออาหารนะครับถัดไปอีกนิดนึงนะครับประมาณสัก400 เมตรนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นตลาดสดนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะจะทำบ้านพักเพื่ออยู่อาศัยนะครับอยู่ในอำเภออุบลรัตน์นะครับบรรยากาศดีนะครับวิวสวยมีภูเขานะฮะอยากไปท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ ไปเที่ยวสกายวอล์กนะฮะเที่ยวคาเฟ่ ในเขื่อนอุบลรัตน์อากาศดีมากนะครับ สามารถไปออกกำลังกายนะครับวิ่งบนสันเขื่อนได้นะครับ โรงพยาบาลสถานีตำรวจธนาคารนะครับมีครบครับ หรือจะเดินทางเข้าเมืองนะครับ มาอำเภอเมืองขอนแก่นก็ห่างมาประมาณสัก 50 กิโลนะครับ ขับรถ 30-40 นาทีก็ถึงนะครับ สำหรับราคาขายที่ดินแปลงนี้นะครับ 208 ตารางวานะครับ สามารถแบ่งได้ด้วยนะครับ ใครจะแบ่งครึ่งก็ได้นะครับ ขายงานละ 750,000 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อพูดคุยมาได้กับรัน Property นะครับ ติดต่อคุณอ้อยหรือคุณสมชายก็ได้ที่เบอร์ 095-180-8982 ถ้าอยากมาชมก็ยินดีนะครับ ส่งรายละเอียดส่งพิกัดให้ครับ บรรยากาศดีนะครับ น่าอยู่เลยทีเดียว สำหรับวันนี้ผมแล้วก็คุณอ้อยก็พามาชมที่ดินแปลงงามๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ ถือเป็นแปลงขนาดเล็ก เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปชมที่ดินแปลงไหนกันต่อ ก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ เดี๋ยววันหน้ามีคลิป ดีๆ จะพาคุณผู้ชมมาดูกันอีก สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ